สวัสดีครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ <coughs> โทษนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 339 นะครับ มีผ้าสวยๆ 22 รายการมานำเสนอนะครับ 20 รายการก็องค์ละ 200 บาทส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษ 21 กับ 22 2 รายการนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันท้ายคลิปนะว่าองค์ละเท่าไหร่นะ นี่นะครับ ก่อนรับชมคลิปก็แอดไลน์เบอร์โทรนี้นะครับ ปึ้งเข้าไป ไลน์ชื่อหมูนะครับ เบอร์ติดต่อโดยตรงนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ส่งทุกวันนะครับ ผมจะส่งทุกวันบ่ายโมงนะครับ ไม่มีติดค้างนะครับ เผื่อใครไม่ได้เล่นไลน์เนาะ มันส่ง <coughs> สลิปไปดูไม่ได้ ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่าผมส่งทุกวัน <coughs> ส่งบ่ายโมงก่อนบ่ายโมงทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ถ้าผมไลฟ์ผมส่งทุกวันเลย ไม่มีติดค้างไม่มีรออะไรนะครับ ผมส่งเลยนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์โทรหาผมได้ตลอดเวลาเลยนะ เริ่มในการที่หนึ่งเลยนะครับ พูดเยอะไปแล้ว รายการที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จนะครับ บางๆเก่าๆเลยนะครับ นี่รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สองก็เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ ด้านหน้าจะมีแบ่งๆไปนิดนึงนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ มีกระเทาะนิดหน่อยนะครับรายการที่สองนะครับรายการที่สอง รายการที่สามก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆจะจัดเลยนะครับนี่รายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่นี่เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ จะมีคราบอะไรมาติดนี่ผมไม่รู้นะครับนะได้มายังไงก็ไล่ไปอย่างนั้นเลยนะเนี่ย องค์ที่สี่นะครับรายการที่สี่ วัดเกต รายการที่ห้า ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จมาลงเยอะหน่อยนะได้สมเด็จมา นี่นะครับการที่ห้านะครับ ในการที่หกก็ยังเป็นสมเด็จอยู่นะครับ นี่นะครับ การที่หกนะครับเป็นพระสมเด็จเหมือนกัน รายการที่เจ็ดนี่เป็นพระหล่อบ้างนะครับ เป็นพระหล่อนะครับ ยืนอุ้มบาทนะครับส่วนสูงอยู่ประมาณ2นิ้วนะครับ นี่นะครับตามภาพเลยนะครับ เป็นพระหล่อทองเหลืองนะครับโลหะทองเหลืองนะครับโลหะผสมทองเหลืองนะ นี่นะครับรายการที่เจ็ด รายการที่8เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับ ปีอะไรยังไงนี่ผมไม่รู้นะครับได้มายังไงผมก็ไล่ไปอย่างนั้นเลยนะ มีรูเสียบก้นนะครับนี่ การที่8นะครับ รายการที่9เป็นพระกิ่งนะครับ กิ่งหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ ตะไบก้นนะครับ การที่9นะครับรายการที่9รายการที่10ก็เป็นพระรูปหล่อนะครับ แต่นี้เป็นหล่อทองเหลืองนะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับวัดธรรมศาลานะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับตะไบก้นนะครับ ก้นมีรูนิดนึงนะนี่ หล่อไม่เต็มนะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา รายการที่10นะครับรายการที่11รายการที่11เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเหมือนจะมีต่อโค้ดที่สังกตินะ นี่นะครับ ถ้ามีต่อโค้ดนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นรุ่นอะไรฟ้าคำลนหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ ผิดถูกก็ขออภัยนะครับ ส่วนนี้รายการที่12เป็นเหรียญตะกั่วนะครับ ด้านหน้าเขียนเป็นฉายานะครับผมจะอ่านไม่ค่อยออกนะ อ่านข้างหลัง ว่าเป็นวัด กระดังงานะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับวัดกระดังงานะครับ เป็นเหรียญวัดกระดังงานะครับนี่ รายการที่13ก็เลี่ยมพลาสติกมานะครับอันนี้พออ่านออกนะครับว่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจ้อยนะครับวัดศรีอุทุมพรนะครับเป็นรูปหล่อกระไหลทองนะครับเลี่ยมพลาสติกมานะครับ รายการที่13นะครับรูปหล่อหลวงพ่อจ้อยนะครับ รายการที่14ด้านหน้าเป็นพิมพ์คล้ายๆพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเนื้อใบลานนะครับ แต่ด้านหลัง มียันแบบนี้นะครับผมไม่รู้ออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ทรงเป็นพิมพ์แหวกม่านหลวงพ่อกวยครับรายการที่14 รายการที่15เป็นพระกิ่งองค์น้อยนะครับ เนื้อหาดีมากเลยนะครับนี่ ไม่รู้ว่าออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับ นั่งสมาธินะครับรายการที่15นะครับเป็นพระหล่อนะครับ รายการที่16ก็เป็นพระหล่อนะครับ พระหล่อพระเจ้าตากหรือว่าอะไรนี่นะฮะ เป็นหล่อโบราณแบบนี้นะครับตะไบก้นนะครับ รายการที่16นะครับนี่ รายการที่17เป็นเหรียญนะครับเหรียญ ร9กับพระราชินีนะครับคู่กันด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็เป็น ช้างนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับปี21นะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับเรียงพลาสติกเก่ามานะครับรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระเนื้อดินนะครับ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับรายการที่18นะครับ รายการที่18ครับ รายการที่19เป็นพระสมเด็จนะครับ จะเป็นเนื้อดินนะครับองค์ค่อนข้างจะยืดๆนิดนึง ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะครับรายการที่19นะครับนี่ เป็นพระสมเด็จเนื้อดินนะครับ รายการที่20เป็นองค์เล็กจิ๋วเลยนะครับเป็นปิดตานะครับ เนื้อออกคุกลักคุกลักนิดนึงนะ ดำๆเลยนะครับนี่แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เป็นปิดตาเก่านะครับ ออกคุกลักนะครับ รายการที่20ครบ20รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่21เป็นงั่งนะครับหน้าตัก อยู่ที่ประมาณเกือบ2นิ้วนะครับ นิ้วกว่าๆนะครับเกินนิ้วครึ่งนะครับส่วนสูงอยู่ที่ เกือบ4นิ้วนะครับ เป็นขนาดบูชานะห้อยผมว่าจะหนักไปนะครับนี่ อันนี้ผมเอาที่500บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับด้านหลังมีหูห้อยนะครับ ก้นเป็นดินนะครับ เป็นงั่งนะครับผมดูว่าเป็นงั่งตาแดงนะครับ รายการที่21นะครับ500บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับส่วนนี้เป็น งั่งเหมือนกันนะครับ อันนี้โอ้โห นั่งแบบนี้เลยนะครับนี่ เป็นหล่อทองเหลืองนะครับเก่านะครับ มีอายุนะครับความกว้างอยู่ที่ ขาถึงขานะ ประมาณ2นิ้วกว่าๆนะครับส่วนสูงอยู่ที่ นี่นะครับ เกือบ3นิ้วนะครับขาถึงขาประมาณ3นิ้วเลยนะครับ นี่นะครับหัวเข่ายืดออกมาเลยนะครับนี่ เป็นงั่งนะครับนั่งงั่งนั่งทางขานี่ก็เอาที่500บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบนะครับ22รายการนะครับสนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนะครับนี่ได้เลยนะครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับขอบพระคุณมากครับ